เมื่อ เอฟ บี ไอ นะคะที่เขาเชี่ยวชาญชำนาญในการเจรจาต่อรองในสถานการณ์จับตัวประกันอย่างคริส วอสเนี่ยค่ะมาเปิดเผยเคล็ดลับในการเจรจาต่อรองในหนังสือเล่มนี้นะคะที่มีชื่อว่าจิตวิทยาต่อรองจะต้องพูดและทำอะไรในการต่อรองที่แพ้ไม่ได้ที่ตอนนี้ติดอันดับขายดีอยู่ในบ้านเราค่ะสาเหตุนะคะก็เพราะว่าเคล็ดลับที่เขียนอยู่ในหนังสือเล่มนี้เราสามารถนำไปใช้ได้ในทุกการเจรจาต่อรองค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องราคาสินค้านะคะหรือการหาข้อสรุปหรือข้อยุติใดๆก็ตามค่ะเคล็ดลับการเจรจาต่อรองที่จะทำให้เราเป็นผู้ชนะเท่านั้นมีอะไรไปดูกันค่ะข้อแรกต้องใช้ภาษากายและน้ำเสียงที่มันจะสร้างพลังในการต่อรองโดยน้ำเสียงที่นักเจรจาจะต้องใช้นะคะมีอยู่ด้วยกันสามแบบนั่นก็คือน้ำเสียงทุ้มต่ำสงบเยือกเย็นอย่างที่สองน้ำเสียงร่าเริงแล้วก็เป็นบวกค่ะสุดท้ายคือน้ำเสียงแบบออกคำสั่งหรือเด็ดขาดนั่นเองค่ะข้อที่สองค่ะต้องกระตุ้นให้คู่เจรจาตอบปฏิเสธเพราะนั่นหมายถึงการที่อีกฝ่ายจะเปิดเผยความเป็นจริงออกมาค่ะข้อที่สามปั่นหัวคู่เจรจาค่ะหรือทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเกิดอารมณ์เชิงลบให้ได้มากที่สุดเช่นการรู้สึกว่าจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างหรือมีท่าทีที่เป็นรองค่ะข้อที่สี่สร้างทักษะของการเป็นผู้ฟังที่ทรงพลังเพราะมันจะช่วยให้เราเนี่ยเป็นฝ่ายควบคุมการสนทนาให้เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการได้ค่ะข้อที่ห้าถามคำถามอย่างเชิงด้วยคำว่าอะไรยังไงกับอีกฝ่ายหลายๆครั้งค่ะเพื่อทำให้อีกฝ่ายเนี่ยพูดออกมาเรื่อยๆโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะข้อที่หกต้องระบุตัวตนหรือรู้จักตัวตนของอีกฝ่ายให้ได้มากที่สุดค่ะว่าเขาเนี่ยเป็นคนแบบไหนเพราะคนแต่ละแบบเนี่ยมันจะมีคำพูดเฉพาะที่เราจะสามารถไปกระตุ้นความเป็นจริงออกจากปากเขาได้ค่ะเราจะต้องรู้ว่าเขาเป็นนักวิเคราะห์เป็นนักปรองดองหรือเป็นผู้แน่วแน่สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราเนี่ยเป็นฝ่ายได้เปรียบค่ะข้อที่เจ็ดต้องค้นหาหงส์ดำหงส์ดำก็คือสิ่งที่เราไม่รู้ว่าไม่รู้ด้วยการใช้สิ่งที่เรารู้เนี่ยแหละค่ะเป็นเครื่องนำทางนะคะแต่ก็ต้องระวังว่าจะไม่ให้สิ่งนั้นเนี่ยนะคะมาปิดบังความเป็นจริงที่อยู่ตรงหน้าค่ะทั้งเจ็ดข้อนี้นะคะก็คือเทคนิคทางจิตวิทยาที่ใช้กันในองค์กร เอฟ บี ไอ ค่ะซึ่งจะช่วยให้เราสามารถอ่านความคิดจากคู่สนทนาได้แบบเจาะลึกนะคะเพื่อทำให้เกิดแต้มต่อในการเจรจาแล้วก็ได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจและไม่เป็นรองในทุกสถานการณ์ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะคือหนังสือเจรจาต่อรองอันดับหนึ่งของโลกในตอนนี้ค่ะ